สวัสดีครับ ผมนาย Theethat Chanajit รหัส หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่หนึ่งสามศูนย์สาม โทรคมนาคมเทียบโอนครับ วันนี้จะมาหา transfer function ของวงจรนี้นะครับซึ่งก็คือวงจรนี้จะมี สอง จุดนะครับ คือจุด A กับจุด B เราจะมาหาจุด A ก่อนนะครับ จุด A คือวงจรขนานก็คือ อาร์ หนึ่ง ขนานกับ ซี หนึ่ง นะครับ สูตรก็คือ อาร์ หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ส่วน ซี เอส หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง ส่วน ซี เอส หนึ่ง ก็จะได้ อาร์ หนึ่ง ส่วน ซี เอส หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง ซี เอส หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน ซี เอส หนึ่ง ครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ออกมาเป็น อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง เอส บวก หนึ่ง ครับ ส่วนจุด B นะครับ มันเป็นวงจรอนุกรมนะครับ ก็คือเอา อาร์ สอง บวกกับ หนึ่ง ส่วน ซี หนึ่ง เอส เท่ากับ อาร์ สอง ซี สอง เอส บวก หนึ่ง ส่วนด้วย ซี สอง เอส ครับ แล้วก็มาเข้าสูตรเลยครับ วี โอ ส่วนด้วย วี ไอ ก็คือ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง เอส บวก หนึ่ง ส่วนด้วย อาร์ สอง ซี สอง เอส บวก หนึ่ง ส่วนด้วย ซี สอง เอส ผลลัพธ์ก็จะได้ลบ อาร์ หนึ่ง ซี สอง เอส ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ซี หนึ่ง ซี สอง เอส ยกกำลังสองบวกกับ อาร์ หนึ่ง ซี หนึ่ง เอส บวกกับ อาร์ สอง ซี สอง เอส บวก หนึ่ง ครับ